ไอ้สารเลว บัดซบที่สุด คนเลวๆอย่างมึง ถ้าหากแผ่นดินของกู ยังมี ก็หาความเจริญไม่ได้ ไอ้คนทรพีไอ้เนรคุณ
สมเด็จพระองค์ เราฉันโกรธตัวเองลืมตัวไปชั่วขณะ บัดนี้ทำผิดเหลือใครแล้ว ยกโทษให้เราด้วยแต่พระเจ้า
ยกโทษมึง
เมตตา ผมฉัน
มึงเห็นไหมมึงได้ยินไหม พี่ของมึง มึงผิดแค่ไหนมึงทำกับมันแค่ไหนมันก็ยกโทษมึงได้ กูสั่งแล้วกูถามมึงว่ามึงมีญาติพี่น้องพ่อแม่ไหม มึงบอกกูว่าไม่มีกูเกลียดที่สุดคือคนโกหกกูแต่มาบัดนี้ กูรู้จนหมดแล้ว ฉะนั้นเราก็ทหารพี่ข้า แม่งจับตัวให้พี่ข้าเอามันไปตัดหัว
อย่าด้วยทุกคนจะได้
ไป อย่านะ
ยอมไปจับตัวนี้เลยดิ
จะได้โปรดเมตตาช่วยน้องฉันด้วย
เพราะทำความเลวชั่วร้ายจึงต้องชดใช้ความชั่ว ยอมไม่ดีกว่า ถึงแม้ว่าตัวกูจะต้องตายถึงลาทลาถล่ม
ถูก
เพื่อแฉความชั่วอันเช้าโททำไมกูจะเชือดคอโช ให้ทุ่มยา
เรายังมีพ่ออยู่ยา ขอได้รับความขอบคุณครับวันนี้ปิดม่านการแสดงรับโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ